สวัสดีจ้าทุกๆคน Hi guys วันนี้มากินเมี่ยงจ้าทุกคนจ๋าเมี่ยงทะเลมาจ้าทุกคนมากินนำกัน มาเด้อพี่น้องจ๋า มีหยังหลายจ้ามื้อนี้มีเมี่ยง เมี่ยงนิดๆหน่อยๆจ้าทุกคนจ๋าเนาะ เมี่ยงวุ้นเส้น มาเด้อพี่น้อง วุ้นเส้นก็ไม่ได้ตัดซ้ำ วุ้นเส้นก็ไม่ได้ตัดเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนะจ้าทุกคน เมี่ยงทะเลมีหอยแมลงภู่จ้าทุกคนจ๋า บ่ได้เอาขนนั่นออก ขนเพิ่นนะ มีกุ้ง หอยแมลงภู่มีกุ้งแล้วก็หอยเชลล์นิดหนึ่งจ้ะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวนี้ขอกินอันนี้ก่อนหอยแมลงภู่จ้ะ มาแล้วจ้าทุกคน พริกหวาน น่ากินแซ่บ หวานดี มาเด้อพี่น้อง แม่นบ่เห็นเนาะ มาเด้อจ้าทุกคนจ๋า ตัวนี้กินแต่ซีฟู้ด มากิน วุ้นเส้นลงน้ำจิ้มเรียบร้อย <laughs> ไม่ตัดเส้นเลย เริ่มเอากรรไกรมาตัดนะเนี่ย พี่น้องเลย กินแบบทุลักทุเลนะจ๊ะทุกคนจ้ะ ผักติดแขวอีกแล้ว <laughs> มากินหอยเชลล์จ้ะพี่น้อง อันนี้ชิ้นหนึ่งนะ ไม่ชิ้นหนึ่งก็คือ นี่ตัดจ้ะทุกคนจ้ะ มันก้อนใหญ่ ซีฟู้ดอย่างละนิดละหน่อยจ้ะทุกคนจ้ะ แซ่บเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาแล้วจ้ะทุกคน เข้าปากได้บ่เนาะ ได้อยู่ดอกเนาะ แซ่บจ้ะพี่น้อง พริกหวาน กรอบกรอบ ไม่อยากกินเม็ดไปด้วย เม็ดเยอะ เม็ดไม่เผ็ดนะ เราก็ลืมตัดวุ้นเส้น เพราะว่ามันเส้นยาวเนาะ ลืมตัดพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวนะ หอยแมลงภู่ว่ะ ใส่สักสองอันมา น้ำจิ้มเขียว พริกเขียวจ้ะทุกคนจ้ะ ใส่อันนั้นไปด้วยแหละ ผักชีก็เลยเขียวปื้อเลย มาเด้อพี่น้องนี่ มาจ้าทุกคน ห่อดีๆก่อน <laughs> เพราะว่าคิดว่าล้นปากแน่นอน <laughs> คิดว่าล้นปากแน่นอนจ้ะทุกคนจ้ะ มาไปพี่น้องมาเด้อ พูดไปแล้วหอยแมลงภู่อร่อยนะ เข้าเครื่องเนี่ย อย่างอื่นก็อร่อยนะ แต่ว่าหอยแมลงภู่แซ่บกว่า เข้าเครื่อง เข้าแจ่ว เข้าพริก เข้าแจ่ว มาพี่น้อง กินไปกินมา ซั้นมื้อนี้บ่ต้องกินข้าว มื้อเช้าก็กินขนมปังไปเรียบร้อย หอยเชลล์ หอยเชลล์น้อย รู้สึกทุกวันนี้ รู้สึกช่วงหลังๆนี้กินเยอะจ้ะพี่น้องจ้ะ เริ่มอ้วนแล้ว หน้าเริ่มออก หน้าเริ่มออกเริ่มอ้วนอีกแล้ว <laughs> กินหลาย กินหลายจ้ะพี่น้อง กินเยอะเริ่มอ้วนอีกแล้ว รู้สึกว่าเริ่มอ้วน ขนาดออกกำลังกายนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แต่ก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองน้ำหนักขึ้นนะ กางเกงนี่ใส่ฟิตเลยอะ เกงยีนเคยใส่แต่ก่อนใส่ได้นะ ทีนี้ใส่แบบรู้สึกว่าฟิตอะ เต็ม <laughs> ก้นเกินนี่เต็มกางเกงหมดเลย สงสัยต้องหันมากิน ลดแป้งหน่อยจ้ะทุกคนจ้ะ มาพี่น้อง ช่วงนี้กินแป้งเยอะ น้ำผัก <laughs> ไปเยอะอะ ล้างผักมา แต่ถ้านี่อ้วนนะ นี่จะไม่ค่อยนั่นนะ จะไม่ค่อยอ้วนหน้า จะออกก้น จะออกก้นออก หน้าไม่ค่อยออก แต่ก็ถ้ากินเยอะจริงๆก็ช่วงไหนออกก็ออกหน้า แต่ว่าจะออกก้นมากกว่าจ้ะพี่น้องจ้ะ กินหลายนะ หูเลย ใส่กางเกงตัวเก่านะ จะฟิตนะแน่นอน แน่นอนเลย มาพี่น้อง อีกคำหนึ่งเด้อพี่น้อง อันนี้คำสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ เอาอีกอันหนึ่งดีกว่า อีกสองคำจะไปแล้วนะจ๊ะทุกคน อันนี้หอยแมลงภู่ คำใหญ่ๆ เลยอันนี้จ้ะทุกคนจ้ะ มาเด้อพี่น้อง โอ้ย จะล้นปากนะเนี่ย มาเด้อพี่น้อง คำใหญ่ๆ กินไปกินมาแซ่บบ่ อันนี้ไปอีหลีจ้ะทุกคน หอยเชลล์เหลืออันสุดท้าย แจ่วสีเขียว ผักก็สีเขียว มาพี่น้อง คำสุดท้ายสิไปแล้วจ้ะ โอ้ย เหี่ยเด้อพี่น้องจ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง แต่ก็ไม่ถือว่าอิ่มมาก แต่ก็แซ่บจ้ะ ไปเลยเนาะพี่น้องจ้ะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะทุกคนจ้ะ ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนนะจ๊ะ ที่เข้ามารับชมจ้ะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ขอให้เพื่อนๆ มีความสุขในทุกๆ วันนะคะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ เงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ที่มารับชมจ้า สวัสดีจ้ะ